บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สามสิ่งที่ต้องอยู่ติดในชีวิตผู้ศรัทธาที่จะแยกจากกันไม่ได้ สิ่งแรกก็คือรุกลอิสลามห้าประการคือชีวิตของเรา จำเป็นจะต้องมีเสาหลักและเสาหลักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับชีวิตของผู้ศรัทธาที่เป็น รูปธรรม นะฮะคือนอกเหนือจากรุกลอีหม่านแล้วที่มันอยู่ในหลักศรัทธาในใจแล้วหกประการมันก็คือรุกลอิสลามห้าประการที่เราต้องดำรงไว้ในชีวิตมาดแม้นเราจะอยู่ที่ไหนหรือสภาพชีวิตเป็นอย่างไรก็ตามจะยากดีมีจนจะประสบความสำเร็จจะล้มเหลวจะอยู่กับใครก็ตามจำเป็นจะต้องมีรุกลอิสลามห้าประการชะฮาดะห์การยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์การดำรงละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและการทำฮัจญ์ใน หนึ่งครั้งในชีวิตที่คนที่มีความสามารถนี่คือสิ่งแรกที่ต้องมีอยู่ในชีวิตผู้ศรัทธาประการที่สองก็คือ อัลกุรอานอัลกุรอานคือทางนำที่จะชี้ให้เราได้มีทางออกในชีวิตเป็นแสงสว่างที่จะนำเราไปสู่หนทางแห่งการประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอัลลอฮ์ได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนะฮาซัลกุรอานะยะฮดีลิลลตีฮิอักวมแท้จริงอัลกุรอานนั้นจะชี้นำมนุษย์ทั้งหลายไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงยิ่งแล้วก็จะแจ้งข่าวดีว่ายุบัชชิรุลมุมินีนอัลลซีนะยะอ์มะลูนัสศอลิฮาตแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบคุณงามความดีดังนั้นชีวิตของเราจะไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงถ้าไม่ให้กุรอานเป็นทางนำในแง่ต่างๆของชีวิตอันนี้คือประการที่สองที่จำเป็นต้องมีในชีวิตของผู้ศรัทธาเราจะออกห่างจากอัลกุรอานไม่ได้และประการสุดท้ายก็คือญะมาอะห์ และรวมถึงการดะวะห์ ญะมาอะห์ก็คืออาจจะหมายถึง คนในครอบครัวที่เข้าใจศาสนา กลุ่มเพื่อนที่จะคอยชักนำเราอยู่ในหนทางอันเที่ยงตรงของอัลลอฮ์ หรือจะเป็นมัสยิด หรือจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามเพื่อนที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัยเพื่อนร่วมงานที่ญะมาอะห์นี่คือญะมาอะห์อิสลามียะห์คือกลุ่มคนที่จะคอยประคับประคองเราเนี่ยเวลาเราอาจจะหลุดไปขวาทีซ้ายทีจะดึงเรามาสู่หนทางอันเที่ยงตรงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำคัญมากๆและซึ่งญะมาอะห์ในที่นี้ก็รวมถึงการดะวะห์ นะฮะถ้าหากใครมีความบกพร่องในการอยู่ในญะมาอะห์ก็ต้องมีการดะวะห์การเชิญชวนผู้คนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะฮะจริงๆมันก็คือทั้งสองอันต้องอยู่ร่วมกันนะครับและนี่ก็คือสามสิ่งที่จำเป็นต้องอยู่ในชีวิตของผู้ศรัทธาทุกคนจะขาดสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้ใครชอบเนื้อหาแบบนี้พี่น้องช่วยพิมพ์หน่อยว่าชอบหรืออยากจะฟังเพิ่มเติมผมจะผลิตคอนเทนต์อินชาอัลลอฮ์แบบนี้เนี่ยมาให้พี่น้องเรื่อยๆแล้วเราจะได้ปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีไปพร้อมๆกันด้วยกับหลักการจากอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พิมพ์มาได้เลยครับอยากฟังเพิ่มเติมพิมพ์มาได้เลยครับ